สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบมาทำอะไร จะมาพูดถึงเรื่องมาเจนต้า อันนี้คือแม่ค้านำเสนอมากเลย นำเสนอเพราะอะไร เพราะว่ามันตอบโจทย์ปัญหาผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นวัยทองที่มีอาการวูบวูบวาบอะค่ะ คุณแม่ทานแล้วคุณแม่รู้สึกว่าดีขึ้น อาการวูบวาบหายไปเลย แล้วก็ใครที่มีอาการปวดประจำเดือน ตอบโจทย์แม่ค้ามากเลย เพราะแม่ค้าเป็นคนที่ปวดท้องมากเลย ปวดแบบโอ๊ย ไม่อยากทำงานแล้ว หาวิธี จนมาเจอตัวนี้ หายเลยค่ะ แล้วก็ใครที่มีอาการภูมิแพ้ตื่นขึ้นมาแล้วแสบจมูกและน้ำมูกไหลนี่ค่ะ ตัวนี้เลยจะบอกว่าหายหายนะคะ เรื่องผิวพรรณก็จะโดดเด่นมากเลย เพราะมีสารสกัดจากบีรูทเนี่ยค่ะ ผิวก็จะนุ่มขึ้นเนียนขึ้นภายใน สาม วันถึง เจ็ด วัน สังเกตตัวเองนะคะว่ากินแล้วรู้สึกอาการยังไง เหมือนกับว่าเวลาเราไปโดนแดดอย่างเงี้ยแสงแดดมา ปกติเราจะเป็นคนที่แสบหน้า มันก็จะช่วยต้านแสงแดดด้วยนะคะ อันนี้ไม่ต้องอุกกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน เวลากินง่ายมากเลยนะคะ วันละซองตอนท้องว่าง แต่แม่ค้าจะแบบกลัวสวยไม่ทันไง แม่ค้าจะแบบวันละสองซอง <laughs> ก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน อืม อร่อย แต่จริงๆอ่ะ ถ้ากลัวเปลืองก็วันละซองก็ได้ ก่อนอาหาร หรือตอนท้องว่าง ต่อไปจะเป็นอันนี้เลยค่ะ กาแฟ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ช่วยให้อิ่มนานด้วย ลดปัญหาการกินจุกจิก โบเป็นคนชอบกินจุกจิก และเป็นคนที่ชอบกินกาแฟ ต่อไปอะไร มีสามกลิ่นนะคะ จะเป็นโลชั่นน้ำหอม กลิ่น counter brand เลย อันนี้คือปนัญชิตาโลชั่นน้ำหอมดาโมเซน body lotion อันนี้จะกลิ่นบาริออง ยิบแซง ไปกลิ่นเป๊ะมากเลยนะคะ กลิ่นแบบ ปากทางอ่ะ ยังได้กลิ่นอ่ะ <laughs> อืม สุดตัวนี้จะเป็น ดาโมเซนกลิ่นบรอง อืม เมื่อกี้หอมไปถึงปากซอยใช่ไหม อันนี้หอมไปถึงอะไรอ่ะ <laughs> แฟชั่น เวอร์ไปปะ ตัวนี้กลิ่นโปรดเขาเลย ตัวนี้จะเป็นกลิ่นรูสเตอร์ลังโคม กลิ่นเป๊ะมาก หอมติดเสื้อผ้าเลย สนใจตัวไหน สั่งได้นะคะ ซื้อสองหลอด ส่งฟรีเลย เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แล้วตัวสุดท้ายอันนี้ ทำไม <laughs> ทำไมถึงหุ่นดีทำไมกินอะไรแล้วไม่อ้วนจะมีคำถามมาหาโบเยอะมากจริงๆโบเป็นคนกินเก่งนะกินกินเยอะมากเลยเป็นคนชอบกินขนมขนมเค้กชาบูหมูกระทะแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยลงรูปเท่าไหร่ เพราะอะไรโอ้ยอีนี่ทำไมกินเยอะจัง <laughs> นี่แหละค่ะไปไหนก็พกไปด้วยข้างในอะคะมันจะเป็นเม็ดสิบแคปซูล สามวันแรกกินก่อนอาหารมื้อเที่ยง แล้วก็มันจะช่วยบล็อก burn เผาผลาญไขมันส่วนเกินที่มันอยู่ในร่างกายเราเหมือนโบกินขนมเงี้ยอยากกินขนมมากเลยก่อนกินสิบห้านาทีเม็ดหนึ่งเม็ด burn แน่นอนค่ะยิ่งไปดีกว่านั้นก็คือโบออกกำลังกายด้วย คูณสองเลยค่ะ คูณสองคูณสามคูณสี่ firm ให้โฟกัสที่สัดส่วนมากกว่าน้ำหนักนะคะยังไงเห็นผลชัวร์ค่ะ ตอนนี้มีโปรนะคะสามกล่อง หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีนะคะ แม่ค้าสต็อกแน่นมากเลยพร้อมส่งทุกวันนะคะสุดท้ายนี้ inbox ได้เลยทักได้ตลอดเวลาเพราะว่าแม่ค้าตื่นตัวตลอดเวลาค่ะ <laughs> พร้อมรับออเดอร์ค่ะถ้าสนใจ โทรหาโบได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง สอง หรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะถ้าแม่ค้าไม่ติดอะไรนะแม่ค้าตอบเร็วมากเลย <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ ชื่อโบค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้องไปก่อนนะคะถ้าสนใจรายละเอียดอะไรที่แบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนเพิ่มเติมก็ โทรหรือว่า inbox ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะตอบ ทุกคอมเมนต์ทุกคำถามนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ